สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Complete Selection Modification V Buckle ครั้งนี้ก็ถือว่ามาค่อนข้างแปลกนะครับ ปกติผมไม่ค่อยได้รีวิวพวกอุปกรณ์แปลงร่างสักเท่าไหร่นะครับ ครั้งแรกที่เคยรีวิวไปก็จะเป็น ซี เอส เอ็ม Amazon Driver นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็คลิกไปที่ตัว i มุมขวาบนได้เลยนะครับสำหรับ V Buckle เนี่ยนะครับ ก็เป็นเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นความฝันในวัยเด็กของผมเลยนะครับ ตอนเด็กนี่เคยอยากได้มันมากเลยนะครับ อยากจะเอามาแปลงร่างแล้วก็วิ่งทะลุเข้าไปในกระจกนะฮะ ตอนนี้ก็ฝันเป็นจริงแล้วนะครับ ได้เป็น ซี เอส เอ็ม มา ที่จริงตัวนี้มันออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะมีปัญญาสอยตอนปีนี้ก็เลยเพิ่งจะได้มานะครับ แล้วก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่จะต้องพูดถึงสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับ คือใหญ่มาก ใหญ่จนทะลุฉากอะครับ อันนี้จะเป็น Complete Selection Modification V Buckle and Dark Visor นะครับ แต่ว่าที่จะมารีวิวในครั้งนี้จะเป็น V Buckle ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูตัว Dark Visor ก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำตามออกมาทีหลังนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะเป็นเข็มขัดแปลงร่างของ Masked Rider Ryuki นะครับ แล้วก็ Rider อีกทั้ง สิบสาม คนนะฮะ ตามข้างหลังนี้นะครับ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เป็นรูปกระจกแตกอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีหน้าไรเดอร์ทั้ง สิบสาม คน ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปริวคิเซอร์ไวกับไนท์เซอร์ไวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมชอบมากก็คือเขาทำกิมมิคเป็นตัวหนังสือกลับด้านเหมือนอยู่ใน Mirror World นะฮะ ส่วนด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของทั้ง สิบสามไรเดอร์นะครับ ออกมาสวยงามมากเลยนะครับสำหรับแพ็กเกจนี้ ซึ่งก็จะมีอีกเซตหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นเซตขายแยกระหว่าง V Buckle กับ Dark Visor อันนี้ก็จะเป็นเซตใหญ่ที่รวมทั้ง V Buckle แล้วก็ Dark Visor นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวกล่อง V Buckle กันเลยครับ กล่องของ V Buckle ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นรูปหน้าริวคิแล้วก็มีรูปไนท์ยืนหันหลังอยู่นะครับ แล้วก็มีเขียนว่า Complete Selection Modification V Buckle ส่วนอีกด้านนะครับก็จะเป็นรูปหน้าของไนท์นะครับ แล้วก็มีริวคิยืนหันหลังอยู่นะครับ แล้วก็มี Complete Selection Modification V Buckle แบบกลับด้านเหมือนอยู่ในโลกกระจกนะครับ ดีไซน์กล่องค่อนข้างจะ simple นะครับ แต่ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ พอแกะออกจากกล่องก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะตัวเข็มขัดนะฮะ ก็จะมีตัวเข็มขัดมาให้ แล้วก็จะมีอันที่ติดด้านข้างอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นติดเข็มขัดด้านหลัง โดยวิธีการติดนะฮะ ก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เหมือนกับ ซี เอส เอ็ม ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็สายของเข็มขัดก็สามารถปรับได้นะฮะ ให้ใส่เอวของผู้ใหญ่ได้ โดยด้านหลังของเข็มขัดก็จะมีรายละเอียดอยู่ประมาณนี้นะฮะ รางถ่านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ไขควงไขเข้าไปนะฮะ ใช้ถ่าน สาม เอ ทั้งหมด สาม ก้อนนะครับ ใส่ถ่านเรียบร้อยก็ปิดฝากลับเข้าไป อันนี้เป็นจุดที่ผมค่อนข้างเสียดายนะครับ เพราะว่าทั้ง ซี เอส เอ็ม แล้วก็ ดี เอ็กซ์ ช่วงหลังๆเนี่ย เขาจะเป็นวิธีการใช้ไม้เล็กๆจิ้มเข้าไปแล้วก็เปิดฝาล้างถ่านออกมานะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นไขควงนะครับ มันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากกว่าตัวอื่นนิดนึง ส่วนสวิตช์เปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ พอเปิดปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ มีเสียงแบบนี้นะฮะ ลองดูจากด้านหน้านะครับ ไม่มีไฟอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดูก่อนนะฮะ เมื่อประกอบเสร็จหมดแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะหลุดฉากนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าของมันใหญ่นะฮะ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ตรงส่วนข้างๆนี่ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะทำออกมาเหมือนในหนังมาก ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่อนข้าง simple นะฮะ อีกข้างก็จะเหมือนกันนะฮะ โดยรอบๆก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ส่วนลูกเล่นนะครับ ตรงปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเสียงนักแสดงนะฮะ ก็จะ จะมีเสียงนักแสดงที่ใส่มาในนี้ เสียดายนะครับ ไม่ครบ สิบสาม คน แต่มันก็หลายปีแล้วนะครับ เขาเชิญมาได้ตั้ง แปด คนนี่ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะฮะ นี่ก็จะเป็นเสียงตอนที่ monster ของ Mirror World ออกมาอาละวาดนะฮะ เราก็จะได้ยินเสียงแบบนี้ในหนังนะฮะ กดอีกครั้ง นี่ก็จะเป็นเสียงตอนที่เข็มขัดพุ่งออกมาจากกระจกออกมาติดที่เอวเรานะฮะ กดอีกทีก็จะเป็นเสียงเดิมนะฮะ ก่อนแปลงร่างก็จะมีอยู่แค่สองเสียงนะฮะ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นเสียงเพลง บี จี เอ็ม นะฮะ กดอีกทีก็จะเป็นหยุด โดยจะมีทั้งหมด เจ็ด เพลงนะครับ ตามในหนัง นอกจากนี้ก็ยังมีเพิ่มมาอีก หก เพลงนะครับ สำหรับเวลาหลังจากแปลงร่างนะฮะ เอาละครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปแปลงร่างกันเลยดีกว่าครับก็ขอเริ่มด้วยการแปลงร่างเป็นริวคินะครับ สำหรับตัวตลับการ์ดเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูครบทุกอันที่ให้มาเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอแปลงร่างก่อนนะครับ วิธีการที่ตัวเข็มขัดนี้มันจะแยกเสียงระหว่างตลับการ์ดนะครับ ก็คือมันจะแยกจากตรงปุ่มนี้นะฮะ แล้วก็ตรงส่วนนี้ของตลับการ์ดก็จะมีจุดที่จะไปกดที่จะไม่เหมือนกันนะฮะ พอแปลงร่างแล้วมันก็จะแยกเสียงได้ว่าอันนี้เป็นตลับการ์ดของชินจิ มันก็จะมีเสียงของชินจิออกมาอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองแปลงร่างดูเลยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็แปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงแปลงร่างค่อนข้างจะดังพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้พอแปลงร่างแล้วแล้วเราไปกดปุ่มเสียงเอฟเฟกต์นะฮะ ก็จะเป็นเสียงตอนที่เราเข้าไปใน Mirror World นะฮะ แล้วทีนี้ก็จะมีเสียงน้อยของ Mirror World ออกมาแบบนี้ด้วยนะฮะ สิ่งที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็คือในหนังเนี่ยเราสามารถอยู่ใน Mirror World ได้ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับ แค่ เก้า นาที ห้าสิบห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ โดยเสียงอันเนี้ยจะดังไปจนถึง เก้า นาที ห้าสิบห้า วินาทีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารอไม่ไหวใช่ไหม เราก็กดค้างครับ ก็จะมีเสียงร่างกายตอนเริ่มสลายนะฮะ ทีนี้พอเรากดปุ่มเสียงนักแสดงนะฮะ แล้วกดเสียงเอฟเฟกต์อีกที เราก็จะออกมาจาก Mirror World นะครับ โอ้โห อันนี้แบบขนลุกอ่ะ ดูขนลุกจริงๆครับ เหมือนในหนังเลยนะฮะ โอเค ทีนี้เรามาลองแปลงร่างใหม่อีกรอบนะฮะ พอถอดออกมาก็จะมีเสียงอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองแปลงร่างใหม่อีกรอบด้วยการเล่นแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ เราได้ยินเสียง monster นะฮะ จากใน Mirror World ละ ทีนี้เราก็ชู deck card เข้าไปหากระจก ก็จะมีเสียงเข็มขัดออกมาจากกระจกแล้วก็มาสวมที่เอวแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะแปลงร่าง แล้วก็เสียบเข้าไป ก็จะมีเสียง บี จี เอ็ม ดังอยู่อย่างนี้ด้วยครับ แล้วเราก็เข้าไปในโลก Mirror World เลย เดี๋ยวจะขอหยุด บี จี เอ็ม ก่อนนะฮะ ทีนี้พอเราใส่ตลับการ์ดเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วกดปุ่มเสียงนักแสดงนะฮะ เสียงนักแสดงก็จะเปลี่ยนไปตามตลับการ์ดที่เราใส่เข้าไปนะฮะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเสียงชินจิ ก็จะมีบทพูดของชินจิ
じゃあ俺が証拠になる。少なくとも俺はモンスターと戦うために変身する。誰かを守るためだけに変身するから。俺はモンスターから人を守るためにライダーになったんだ。そのためだけに戦うつもりだったし、これからも。けど、あんただけは許せないと思う。戦わなきゃいけないと思う。
ถ้าเรากดค้างนะครับ ก็จะมีเสียงบทพูดอีกแบบหนึ่งนะ
じゃあ聞くが、その安っぽい正義感で誰かを殺せるか。それぐらいできなければこの戦いには生き残れない。ユイだって同じだ。俺は自分の背負ってるもののためならできる。今ここでお前を叩き潰したっていい。お前はこの戦いに何か背負ってるものがあるのか。
借金。お前の借金さんまん。とりあえずそれを返すまでは死なないよ。多分。それでどう？
何？お前、本当のバカか。
ก็จะเป็นบทพูดของชินจิกับเรนในเรื่องนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะขอกลับมาโลกปกติก่อนนะ เรียบร้อยนะครับ สุดยอด นี่ขนาดแค่ตลับการ์ดแค่อันแรกอันเดียวนะฮะ บทพูดของชินจิทั้งหมดที่ใส่มานะครับ ตามที่บอกในคู่มือนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบห้า เสียงเลยนะครับ ก็คงให้ฟังทั้งหมดไม่ได้นะครับ ไม่งั้นคลิปนี้คงยาวหลายชั่วโมงเลย เราสามารถดึง Advent Card จากในตลับออกมาได้เหมือนในหนังเลยนะฮะ ซึ่งในตลับนี้จะใส่อยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับ ใส่มากกว่านั้นไม่ได้นะฮะ ไม่งั้นตัวการ์ดอาจจะเสียได้นะฮะ ตอนเราดึงการ์ดออกมานะฮะ ก็จะมีเสียงด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราดึงการ์ดออกมา มันจะไปโดนปุ่มตรงนี้นะฮะ แบบนี้นะ เหมือนในหนังเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Advent Card นะฮะ ใช้ Summon Dark Raider มาช่วยต่อสู้นะฮะ แล้วก็ดึงอีกใบ อันนี้ก็จะเป็น Final Vent นะครับ จะเป็นท่าไม้ตาย ผมก็จะใส่ไว้สองใบนะฮะ โดยวิธีการใส่การ์ดเข้าไปใน deck นะครับ ให้เปิดฝาออกนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสปริงอย่างนี้นะฮะ เราก็ใส่การ์ดลงไปนะฮะ แบบนี้ ค่อยๆใส่นะครับ เพราะว่ามันจะยับได้อย่างนี้นะฮะ ตัวการ์ดเนี่ยจะไม่ใช่กระดาษธรรมดานะครับ จะมีชิปอยู่ข้างในนะครับ จะเห็นที่สะท้อนแสงเป็นวงกลมไหมฮะ ข้างในนี่คือชิปนะฮะ เพื่อที่จะเอาไว้ใส่ลงไปใน Dark Blazar แล้วก็ให้ Dark Blazar อ่านนะฮะ ก็จะใส่ได้ประมาณ สองสาม ใบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูตลับการ์ดกันเลยดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรมาให้บ้างนะครับ เริ่มกันด้วยพระรองของเรื่องนะครับ หรือจะเรียกว่าพระเอกดี คือไนท์นั่นเองนะครับ ลงสีมาสวยมากเลยนะครับสำหรับการลงสีของพวกตลับการ์ดนี่นะครับ สวยทุกอันเลยนะครับ ไม่มีอันไหนที่แบบลงสีมาไม่ดีเลยนะฮะ อย่างไนท์นี่พอเราแปลงร่างนะครับ แล้วทีนี้เรากดปุ่มเสียงนักแสดง
はっ、おい、ダークウィング、邪魔をするな。
ก็จะเป็นเสียงของไนท์แล้วนะฮะ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เวลาที่หมดเวลาต่อสู้นะครับ พอร่างกายเริ่มสลายแล้วเรากดปุ่มนักแสดงอีกที
時間切れか。
เสียงตรงนี้ก็จะเป็นเสียงของไนท์นะครับ แล้วเราก็ออกมาจาก Mirror World ก่อน แล้วก็กลับร่าง ต่อไปนะครับก็เป็นตลับการ์ดของ Masked Rider Impeller นะฮะ เดี๋ยวเราลองแปลงร่างกันดูเลยดีกว่าครับ เราเข้าไปใน Mirror World พอเราเข้ามาใน Mirror World แล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวอย่างของตลับการ์ดที่ไม่มีเสียงนักแสดงนะฮะ พอไม่มีเสียงนักแสดงเนี่ยเขาก็จะมีเสียงลูกเล่นอื่นมาให้แทนนะครับ ก็คือ ก็จะเป็นเสียงตอนที่ตลับการ์ดของ Impeller โดนทำลายนะครับ แล้วก็ร่างกายค่อยๆสูญสลายไปใน Mirror World นะครับ ตามในเนื้อเรื่องเลย กดอีกทีก็จะเหมือนเดิมนะฮะประมาณนี้ฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโซดา โดยตามคู่มือแล้วนะครับ คนที่แปลงร่างแล้วมีเสียงนักแสดงก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง คนนะฮะ คนที่ไม่มีเสียงนักแสดงจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า คนนะฮะ ก็คือจะเป็นซีเซอร์ อิมเพลเลอร์ ไก เบลเด้ แล้วก็อาบิสนะฮะ ส่วนโซดานี่มีเสียงนักแสดงนะครับ มาฟังกันดีกว่า
な、写真写りがいいだろう。右斜めよんじゅうごど。これ、俺の角度ね。ゴロちゃん、あとはよろしく。永遠の命。
俺は欲しいものは全て手に入れる。やりたいことは全部やる。どんなライダーが出てきても俺は勝つぜ。なぜだかわかるか？俺は自分のためだけに戦っているからな。そういう人間が一番強いんだよ。お前、ライダーになるにはじゅうねん早かったな。青臭いんだよ。
ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้คือผมจะให้ฟังเสียงตัวละครที่มีเสียงนักแสดงมาให้ทีละตัวเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นซับให้ด้านล่างนะครับ ต่อไปนะครับ โอจา คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครโปรดของใครหลายๆคนนะฮะ
イライラするんだよ。こんなところにいると。この感じだ。これだけでライダーになった価値は十分ある。
ざけんな。お前、最低だ。お前だけは絶対。
最低か。いい加減口を閉じろ。イラついてきた。次に死ぬのはお前だ。
ต่อไปก็คุณหมอดูนะครับ ไลอา
俺の占いは当たる。俺はライダーの運命を変えようと思っている。今のままなら神崎史郎に決められた通り、ライダーは次々に潰し合う。俺も死ぬだろう。言ったろ？俺の占いは当たる。だが、決まった運命ほど変えたくなる。もし、俺がライダー同士の戦いを止めると言ったら。
ต่อไปก็เป็นวีรบุรุษของเรานะครับ ไทกะ
多分君にミラーワールドは閉じられないと思う。無理だよ。僕と香川先生と中村君でやるから。どうかな。はっきり言って一人でも十分かもしれないし、勇気さえあれば誰でも英雄になれるしね。
ต่อไปนะครับ ไรเดอร์หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ฟาร์มนั่นเองนะฮะ แอบเห็นว่ามีอีวาศูนย์หนึ่งมายืนเนียนๆอยู่ด้วยนะครับ สาเหตุนั้นก็เพราะว่าคุณคาโต้นัสกินะครับ คนที่เล่นเป็นไรเดอร์ฟาร์มคนนี้นะครับ เขาเป็นแฟนอีวาตัวยงคนหนึ่งเลยนะครับ ก็เลยขอเอาศูนย์หนึ่งมาวางข้างๆหน่อย
あんた、バカじゃない？そんなんじゃライダーになった意味がないじゃないの。
ダメだ。私の力じゃ、奴には、朝倉武史には勝てない。殺したんだよ、あいつ。私のお姉ちゃんを。
ต่อไปนะครับริวงะสีค่อนข้างจะแปลกเพื่อนนะเพราะว่าปกติตรงสีมาร์กนี่จะเป็นสีทองกันนะครับอันนี้สีดำมาเลย
終わりか。そう。すべてお前のせいだ。俺はもう一人のお前さ。昔、神崎結衣が出会ったのと同じ、もう一人の自分だよ。俺を受け入れろ。俺たちが一つになれば、最強のライダーになる。そうすれば、神崎結衣を救うことができるんだぞ。受け入れろ。俺を。
ต่อไปนะครับ จี เอ็ม ของเกมนี้นะครับ โอดินนั่นเอง
私と戦うのは最後の一人だ。続けろ。戦いをやめるな。最後のライダー、お前だ。
สุดยอดเลยครับ เอามาจากในหนังเป๊ะๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับซีเซอร์ ตำรวจเลวของเราเนี่ยเองนะครับ ไม่มีเสียงนักแสดงนะครับ แต่ว่ามีเสียงอื่นแทนนะฮะก็คือเสียงตอนที่เขาโดน monster ของเขาเองกินนั่นเองนะฮะ โหดร้ายมาก ไม่มีเสียงนักแสดง แต่ว่ามีเสียงนี้ให้นะครับ ฟังอีกรอบอืม ต่อไปนะครับ ไก่ เนื่องจากเสียงของไก่ เวอร์เด้ แล้วก็อาบิส จะเป็นเสียงเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นจะขอเปิดแค่ไก่ให้ฟังนะฮะก็คือจะเป็นเสียงระเบิดนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเด็กของนิวคีสไวนะครับ ก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นะฮะ เสียงนักแสดงก็จะต่างไปนะฮะ
俺は絶対に死ねない。一つでも命を奪ったら、お前はもう後戻りできなくなる。一つを犠牲にするのは勇気でも何でもない。俺は大きな犠牲も一つの犠牲も出さない。綺麗事かもしれないけど、今はそれしかない。香川さん、あんたの家族無事だよ。
ต่อไปก็จะเป็น Night Spike นะครับ
多分俺たちにはお互いしかいなかった。キド、お前いつか俺と戦うと言ったな。本気なら今すぐ戦え。戦え。戦え。
แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็น deck เปล่านะครับ เป็น deck ก่อนที่จะทำสัญญากับ monster นะฮะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นเสียงยังไงนะฮะ
ええ、嘘だろ。な、なんなんだよこれ。うわー、よーし、なんだかわかんないけど、俺もだー。うわー、いってー。あー、ちょっとちょっと、ねえ、あんたも俺と同じでしょ。人間なんだよね。ねえ、これどうなってるわけ。これ何なの。
ก็จะเป็นเสียงของชินจิตอนที่แปลงร่างในตอนแรกนะครับ ก็ค่อนข้างฮาใช้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Complete Selection Modification V Buckle นะฮะ ตอบสนองความต้องการวัยเด็กอย่างมากเลยนะครับ ตอนเด็กๆผมเคยอยากได้มันมากเลยนะครับ แล้วก็พยายามแปลงร่างหน้ากระจกหลายรอบมากนะครับ ตอนที่ดู พอมาถึงตอนนี้แล้วแบบมันขนลุกอ่ะ เพราะว่าเราสามารถคาดมันได้ด้วย แถมไซส์นี่ยังเท่ากับในหนัง แล้วยังมีเสียงนักแสดง เสียงเพลง เสียงพวกเอฟเฟกต์อย่างที่ผมชอบมากเลยคือตอนที่อยู่ใน Mirror World เกิน เก้า นาที ห้าสิบห้า วินาที แล้วมันมีเสียงร่างกายสลายนะครับ อันนั้นคือแบบมันใส่ใจมากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับ ซี เอส เอ็ม เส้นนี้นะครับผมขอให้คะแนนไปที่ เก้าเต็มสิบ ครับ เยอะเลยนะครับ ค่อนข้างจะลำเอียงนะครับ เพราะว่าเหมือนได้เติมเต็มความฝันวัยเด็กนะครับ เอาจริงๆแล้วถ้าเทียบกับ ซี เอส เอ็ม อันอื่นลูกเล่นก็ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าที่ทดแทนขึ้นมาเยอะขึ้นก็คือจะเป็นพวกเสียงเอฟเฟกต์ในหนัง แล้วก็เสียงคำพูดที่เยอะมากๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมไม่ฟังหมดทุกอันเนี่ย คลิปนี้น่าจะยาวประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูรีวิว Dark Blazers ต่อก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้แน่นอนนะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนริวคีนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับ ซี เอส เอ็ม เส้นนี้นะครับว่าควรมีเก็บเลยนะครับ หรือว่าใครที่ตอนเด็กๆเคยไปแปลงร่างหน้ากระจกเป็นผมนะครับ ควรมีเก็บเลยนะครับ อันนี้แนะนำมากๆสำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไร อยากคอมเมนต์พูดคุย อยากจะติชมรายการก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ นานๆทีผมจะรีวิวเข็มขัดไรเดอร์นะครับ เพราะปกติจะไปสายหุ่นยนต์ คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ถ้าอยากให้รีวิวเข็มขัดไรเดอร์อีกก็บอกได้นะครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ ลืมบอกไปนะครับว่าที่ได้ เก้า เต็ม สิบ เนี่ย จุดที่หักเป็น หนึ่ง คะแนนคืออะไรนะครับ นั่นก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ ตรงรางฐานที่ต้องมาไขน็อตนี่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นปุ่มกดแบบใหม่นี่ผมจะให้ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยนะครับ ติดตรงนี้นิดเดียวจริงๆ